ฮ่าฟ้าฟ้าเลยใช่ไหมผมนี้เป็นวันจันทร์ที่29 ตุลาคม 2518นะวันนี้อยู่กับรายการโนคิงราเฟล อยู่กับผมฟ้าโจ๊ะ นี่ก็ในแมปสกายวอลเช่นเคยอ่ะ แม่ตามเมื่อกี้นี้ไม่อยากจะถ่ายนะครับท่านผู้ชมแฮกกูเจอแฮกกี่รอบกูตายวันนั้นอ่ะ เออยังไม่ได้กินข้าวเลยนะท่านผู้ชมอ่ะใครถาม ผมเล่นมุกเองครับพี่แดงอ่ะ เออนะว่าแล้วของไม่ต้องหาย ก็ พูดยังไงดี เมื่อไหร่สกายวอลจะอัพเป็น 0.12.1 แบบเซิร์ฟเป็นอย่างนี้เลยมีดาบใหม่เพิ่มขึ้น เป็น 0.12.1 เลยอ่ะต้องการอย่างเงี้ย เข้าใจไหมอ๋อมีการคิวมันเกิดขึ้นไม่หรอกมันตกเขาเองอ่ะ อะไรโซลเกโนอุเรกิซา เดี๋ยว น่ามันคุยอะไรวะน่ะเฮ้ย เดี๋ยว fuck you die ไอ้เหี้ย ว้าไม่ กูเจอแฮกอีกแล้ว แฮกแม่งเยอะเกินอ่ะย้ายมาเซิร์ฟนี้เลย แม่ง ไอ้แฮกแม่งก็เยอะเกิน โอ้ ผมว่านะ เอานี่ดีกว่า มี SW55 ไหม คนไทยจะได้เยอะๆ เอาเข้าเซิร์ฟมันยาอ่อนอีกแล้ว มีไหม SW55 เนี่ยคนไทยจะได้เยอะๆขึ้น จะฆ่าคนไทยแบบไม่แฮก อะไรเนี่ย SW 55 .lbsg .net อันนี้ก็ เป็น55โอเค ปึ๊บ มีเหรอ <laughs> หนึ่งคนแม่งสกายว่า86นะ กูจะเข้าอีกรอบมึงนะ การประยบแฮกนั้นไม่ใช่เรื่องปัญหา ลองเอา2นี่ ผมว่าจะไม่มีนะผู้ชม ผมนี่เกลียดแฮกมาก เกลียดจริงๆบอกเลย SW2 จุด lbsg จุด net ปึ๊บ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  เขียนว่า 2ไอ้2เย็ด22คนยอมเล่น ยอมเลย ขอไม่ให้แฮกก็พอไปครับไปลุยกันต่อนะผู้ชมEP 5นี่แม่งกว่ากูจะได้นี่แม่ง หนักๆอย่ามีแฮกขอร้องอย่ามีแฮกขอร้องอย่ามีแฮกสาธุนกพันเตโอเค โอ้ด่านนี้ทุบไม่ได้ด้วยเว้ยชีวิตนี่กูเศร้าเลยนะ แปลกนะผู้ชมไอ้ตอนนั้นผมถ่ายคลิปไม่เคยชนะเวลาไม่ถ่ายคลิปกูชนะตลอดเลย โอเคครับอย่ามีแฮกอย่ามีแฮกขอร้องเกลียด SW2 ต้องไม่มีแฮกเพราะ2คือกึ่งกลางระหว่าง1กับ3อย่ามี กูคิดไปเองใช่ไหมโอเค อย่ามีแฮกขอร้องว่าอย่ามีแฮก นะจ๊ะจูบุจูบุอ่าฮะอ่าฮะ โอเคนะ ไม่มีแฮกเว้ยเอ๊ เดี๋ยว ผมนี่ตกใจอย่ามีนะเว้ย อย่ามีเด็ดขาดนะ อย่าเลยนะ ถ้าพวกแกมีหรอกก็ จะ บางทีก็อยากกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งเล่นไปนะแต่เหมือนมันจะ ไม่มีฟโนบอลเลยหรือ กล่องในกูโดมาไม่มีฟโนบอลสัก ไม่มีเลยใช่ไหม โอเคยอมรับว่าไม่มีด่านฟโนบอลแท้ไม่มีฟโนบอลเยสซอส โอ้ยอยากปามาก อยากปาฟโนบอลจริงๆตอนเนี้ย ไม่มีเหรอวะ โอ้เศร้าเลย แม่งนี้ก็ตัดไม่ได้อีก โอ้ย ไปฝั่งโน้นใช่ไหมอ้าวตกไปแล้ว ชีวิตมันเศร้า คนเรามีทางแก้ไข ไม่ว่าจะทุกข์ หรือไม่ว่าจะสุข เราก็พร้อมที่จะเดินไป แต่เราไม่ค่อยมั่นใจไอเวนนี่สักแล้ว จริงๆนั่นแหละ คือ ถึงโอ้โหละเนกันตกกันเต็มเลยเยสซอส ถึงกลางมาเร็วสิ เร็วถึงกลางเร็วโหอย่าโดดเลย มีสโนว์บอลไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย อย่านะ อย่านะฉันซีเรียสนะเนี่ยเรื่องเนี้ยอย่านะ มีแน่นอนในตอนอย่างนี้มึงควักมาเลยดีกว่า อย่านะ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อยากให้แม่งตกไปจริงๆไอ้ห่านั่นน่ะ เฮ้ยอย่านะเว้ยอะไรอย่าลุมกูคนเดียวเลยเหรอ กูพร้อมแล้วที่จะลุย ไม่มีสโนว์บอลนะโอ้เครียด เครียดมากๆตอนนี้ อย่านะอย่านะ นี่จะต่อวัดความสูงกับกูใช่ไหมไอ้สอง กูเห็นละ โอ้โหเดียว ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เด้งอีกแล้วกูชีวิต